เออ อะไร บอกว่าขาติดไง ขาติดเหล็กอะ เรามาดูปฏิกิริยานะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 2-3 วันนะครับผม จะเป็นอย่างไรครับ สุพรรษานะครับผม สวัสดีนะครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ เอาขาติดเหล็ก เอาแสดงขาติดเหล็กหน่อยเอา เอ้ยขาติดเหล็กแล้ว ขาติดเหล็กเป็นไรแล้วนะ ขาติดเหล็กขาติดเหล็ก เอา ขาติดเหล็ก เอาร้องไห้แล้ว เอาขาติดเหล็กขาติดเหล็ก ดึงขาออกดันออกเร็ว ดึงคนออกมา เอาขาติดเหล็กแล้วพี่ฟิล์ม เอ้ยช่ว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 ย ขาติดเหล็กขาติดเหล็กออกมาดึงดัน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 ช่วยพี่ฟิล์มเร็ว ช่วยพี่ฟิล์มด่วนช่วยพี่ฟิล์มด่วนเร็ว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  เอาขาติดเหล็กแล้ว เอานั่นคนอยู่นู่นนู่นช่วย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 ดึงออกมาเอาดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา โอ้ ขาติดเหล็กครับผม <laughs> หวงหวงหวง พี่ฟิล์ม หนูคิดถึงพี่ฟิล์มนะ วาดรูปวาดรูป เล่นกันครับเล่นกันเพราะว่าคิดถึงกันแรงนะครับผม เล่นกันนะครับ สาวน้อย สุพรรษา เล่นกันให้จุใจนะวันนี้ เล่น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  ปล่อยถึงเสาร์อาทิตย์กอดไว้ เป็นยังไงบ้างครับไปโรงเรียนช่วงนี้
ดีค่ะ
ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ดี
ฮะ
ก็ดีค่ะดี
ดีอย่างมากเลยเรียนสนุกไหม
ค่ะ
คิดถึงน้องไหม
โอ้คิดถึง
กอด น้องหมาดิแพนด้าไปไหนแล้ว
แพนด้า
เรียกน้องหมามาเร็ว
ด้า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 
นี่ครับคู่หู คู่หูคู่หู พรรษาทำตาแป๊ว ทำตาแป๊วเอ้ยตกใจตกใจอะไร ตกใจเสียงอะไรคะ แพนด้ากอดใหญ่เลย พรรษาอยากกอดด้วย กอดด้วยพี่ฟิล์ม กอดด้วยคนค่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งเก้าอี้เร็ว เอาตูดนั่งลงไป นั่งเร็ว นั่งไหม
นั่งว่ะ เออ
จักรจี้จักรจี้ <laughs> มีเหาไหมหาเหาให้หน่อย
ไม่ค่อยมีค่ะ
มีเหาไหมพอดูหน่อยสิ ไหน มีเหาไหม เหา
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่มีเหาเนาะ ทำอะไรสุพรรษา
มานี่
นนนนนนนพี่ฟิล์มไปไหนแล้ว เอาหายพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์มเป็นอะไร <laughs> พี่ฟิล์มเป็นอะไรนั่นน่ะ เอ้าพี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์มเป็นอะไร เอาพี่ฟิล์มทำไมมาอยู่อย่างนั้นน่ะ เอ้า พี่ฟิล์มไปไหนแล้วน่ะ นางอย่าแกล้งน้อง พอแล้วลูกพอแล้ว เออ
อย่าขึ้นมา
<laughs> เอ้
เอ้ยอย่าขึ้นมา
ย
ลงไป เอ้ ขึ้นมาตาลงไปลง
บอกอย่าแกล้งน้อง
เอ้ยขึ้นมา
เราจะข้ามมาหา วันนี้เร็วนี้ มา ไปบ้านดีกว่าปะ
มาเร็ว
พอแล้ว แต่แพนด้า
จ๋ามา
รอน้องรอน้องด้วย อะไรตกใจอะไร โอ้ตกใจช้างงา เดี๋ยว ตกใจช้างงาตกใจช้างงา ช้างงาลุงเล่นช้างงาลุงเล่นจอดก่อนจอดก่อนหันมามองกันเลยหันมามองกันเร็ว หันมามองหันมามอง อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ โอ้ตกใจช้างงาตกใจช้างงา ช้างงากำลังเดินมา ตกใจช้างงาเมื่อกี้ ตกใจช้างงาลุงเรียนเลยเมื่อกี้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ไปไหนมาครับ
ผมเดินมาครับ
เดินไกลไหม
นู่นโอบ้านสิบลังนู่นไปโรงพยาบาลนู่นไปถึง
โอ้ ตกใจช้างงาสุพรรษา ฮะ จ้าฮะในจ้ากูได้คนไหน อย่าไปหา พลายทองคำเด้อ <laughs> ไม่ใช่พี่งามนะ
เอ๊ะ อาดา
ตกใจช้างงาหมดเมื่อกี้ อาดา ฮาดาวิ่ง ฮาดาก็ดีใจ
นี่
สีนินก็ดีใจ ซุปเปอร์ก็ดีใจ
ฮีโร่
ฮีโร่บ่ เอาฮีโร่ก็ดีใจ
เร็ว
สุพรรษายิ่งดีใจกว่าเพื่อนเลย วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งไม่รอ วิ่งไม่รอวิ่งไม่รอพี่ฟิล์ม วิ่งไม่รอพี่ฟิล์มได้ไง ดีใจไหมพี่ฟิล์มมาเนี่ยอะ จอดก่อนจอดก่อนดีใจไหม สุพรรษาบอกว่าดีใจค่ะ จบหรือยัง ลอดท้อง เสริมดวงเสริมบารมีต่อชะตาบูชาโชค <laughs> ได้เรียนหนังสือเก่งเอาลอดซ้ายขวาเอาสามรอบเอาลอดไป เอาลอด ลอด <laughs> สามครั้งอีกครั้งหนึ่ง ลอดซ้ายขวา ให้ทบสามรอบไง เอาไปฟิล์มลอดท้องก่อนเร็ว ให้พี่ฟิล์มลอดท้องก่อนสามรอบเฮ้า ดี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 พี่ฟิล์มเรียนหนังสือเก่ง ลอดท้องครบสามรอบแล้วอ้าวกด นี่คือความผูกพันนะครับความรัก ของ สุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับผม รักกันทุกวันนะครับผมคิดถึงกันทุกวี่ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากแม่ๆพ่อๆพี่ๆน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องฟิล์มกับสุพรรษาด้วยนะครับ อ้าว
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Please subscribe, like and share. Family SRITHAPTHAI, thank you, good luck. Bye bye. <laughs> Let's go. กลับบ้านก่อนนะคะ